ซ่อมหม้อทอดไร้น้ำมัน OTTO ตอนที่สอง ซ่อมระบบควบคุมความร้อนและระบบกระจายความร้อน สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับในคลิปนี้เรามาซ่อมหม้อทอดไร้น้ำมัน OTTO ตัวนี้กันต่อนะฮะ จากคลิปที่แล้วเราได้ตรวจเช็คแล้วปรากฏว่าระบบควบคุมความร้อนคือเทอร์โมฟิวส์ขาดนะฮะ แล้วตรงระบบกระจายความร้อนก็ตัวพัดลมมันเสียนะฮะ ในวันนี้เราก็มาซ่อมกันเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะซ่อมเราก็มาเช็คให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงระบบควบคุมความร้อนตรงเนี้ยถ้าเทอร์โมฟิวส์มันขาดเนี่ยนะฮะช่างส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยถอดมาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์กันนะฮะเขาจะนิยมต่อตรงกันนะฮะเพราะว่ามันถอดหลายขั้นตอนแล้วก็ถอดยากมากนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้เกิดมีปัญหาทีหลังก็จะทำให้หม้อไหม้ได้นะฮะสำหรับผมแล้วถึงแม้ขั้นตอนมันจะเยอะแต่ผมก็จะถอดมาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์กันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าขั้นตอนมันยุ่งยากอย่างไรก็คือเราต้องถอดตัวจับอุณหภูมิตัวนี้เราจะต้องถอดใบพัดลมเราจะต้องถอดฮีตเตอร์และถอดไอ้ผนังหม้อตัวนี้ออกมาซึ่งมันหลายขั้นตอนนะการจะถอดใบพัดลมอย่างเดียวแล้วก็ดึงตัวผนังหม้อพร้อมฮีตเตอร์ขึ้นมามันก็ทำไม่ได้นะเพราะว่า ถอดใบพัดลมออกก็จริงแต่เราจะเอาใบพัดลมออกจากตัวหม้อไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดฮีตเตอร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตรงนี้ผมลองถอดใบพัดลมออกอย่างเดียวโดยที่ไม่ถอดฮีตเตอร์ออกเพื่อให้ขั้นตอนมันน้อยลงเนี่ยดูว่ามันจะถอดได้หรือไม่นะฮะ เห็นไหมครับผมแสดงให้ดูนะฮะว่าเราถอดใบพัดลมก่อนโดยที่เราไม่ถอดฮีตเตอร์เนี่ยเราจะดึงใบพัดลมออกจากตัวหม้อไม่ได้นะฮะมันติดนะครับดังนั้นเราก็ต้องถอดฮีตเตอร์ออกก่อนแล้วถึงถอดใบพัดลมออกนะครับ เราก็ต้องถอดฮีตเตอร์ออกมานะฮะตรงนี้การจะดึงฮีตเตอร์ออกก็ดึงยากอยู่พอสมควรแต่มันดึงออกได้นะฮะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะฮะ อ่าอ่าเนี่ยดึงออกมาหลังจากนั้นก็ดึงใบพัดลมออกนะฮะ ตัวนี้เป็นพัดลมที่กระจายความร้อนให้กับหม้อนะฮะพัดลมของชุดนี้จะมีสองชั้นนะฮะนี่ก็คือพัดลมตัวกระจายความร้อนให้กับหม้อหลังจากนั้นเราก็ถอดตัวผนังหม้อนี้ออกมานะฮะซึ่งบอกแล้วว่าขั้นตอนมันอาจจะเยอะหน่อยนะฮะนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ เพื่อนๆช่าง ไม่ค่อยจะถอดมาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ก็จะต่อตรงไปเลยนะฮะ อ่ะเห็นไหมฮะอ่ะถอดออกมาเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงผนังหม้อตรงนี้นะฮะอ่ะเราก็ถอดออกมานะฮะเดี๋ยวจะเห็นใบพัดลมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ใบพัดจะอ่าจะหันไปคนละด้านกัน ซึ่งตัวที่ซ่อนอยู่นี้จะเป็นพัดลมอ่าระบายความร้อนนะฮะตัวที่ถอดออกมาตัวแรกก็เป็นพัดลมกระจายความร้อนให้กับหม้อนะฮะ เอาละครับเราก็มาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์กันนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือเทอร์โมฟิวส์เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะฮะว่ามันขาดจริงหรือไม่นะฮะ ใช้มิเตอร์วัดคร่อมอย่างนี้วัดคร่อมเทอร์โมฟิวส์ไม่มีเสียง สายมิเตอร์แตะกันมีเสียงนะฮะอย่างนี้คือเทอร์โมฟิวส์ขาดแน่นอนนะฮะ เอาละครับเราก็มาถอดเปลี่ยนโดยตัดนะฮะตัดให้เหลือขาไว้นะฮะเพื่อที่จะเอาเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาต่อนะฮะ เทอร์โมฟิวส์นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสององศานะฮะอ่าสิบแอมป์นะฮะอ่าเราใช้เท่าตัวเดิมเลยนะฮะอ่า จะใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาก็ได้นะฮะแต่นี่เรามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็ใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเท่าตัวเดิมนะฮะเอาละครับแล้วก็ตัวใหม่มาต่อเข้าไปแทนที่ตัวเดิมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาเช็คกันดูนะฮะตัวใหม่ อ่าอ่าวัดคร่อมต้องมีเสียงแบบนี้นะฮะอ่านี่คือเทอร์โมฟิวส์ดีนะฮะเอาละครับหลังจากนั้นเราก็ อ่ามาดึงฉนวนมาหุ้มไว้นะฮะตรงนี้เราจะพักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปซ่อมตรงพัดลมระบายความร้อนนะฮะในระบบกระจายความร้อนอ่าก็จะเสียตรงพัดลมนะฮะเราเช็คเมื่อคลิปที่แล้วคือวัดแล้วไม่ขึ้นนะฮะอ่ะแล้วครับเราถอดตัวพัดลมออกมาข้างนอกกันเลยนะฮะอ่ะอ่ะตรงนี้ก็คืออ่ะสงสัยว่าเทอร์โมฟิวส์จะขาดเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คเทอร์โมฟิวส์กันเลยนะครับ อ่ะพัดลมตัวนี้ก็มีเทอร์โมฟิวส์เหมือนกันนะฮะ เอาละครับอ่ะเรามาเช็คเทอร์โมฟิวส์กันก่อนนะฮะ ก็วัดคร่อมเทอร์โมฟิวส์เช่นเดิมนะฮะ ไม่มีเสียงนะฮะสายมิเตอร์แตะกันมีเสียงอ่ะอย่างนี้คือเทอร์โมฟิวส์ขาดนะฮะเราก็ต้องเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์กันเลยนะฮะ เอาละครับอ่ะเช่นเดียวกันนะฮะตัดเผื่อเหลือขาไว้นะฮะเราจะได้ไม่ไปยุ่งกับจุดบัดกรีเดิมของเขานะฮะเราบัดกรีใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่ฉนวนเอานะฮะ ตัวนี้เทอร์โมฟิวส์นะฮะของเดิมคือหนึ่งร้อยห้าสิบองศาสองแอมป์นะฮะ นะขูดฉนวนให้เรียบร้อยนะฮะ อ่านี่คือเทอร์โมฟิวส์นะฮะ อ่าของเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบองศาสองแอมป์ของใหม่ก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบองศาสองแอมป์เช่นเดียวกันนะฮะโอเคแล้วก็บัดกรีขาต่อเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ที่เราเช็ค ในคลิปที่แล้วนะฮะวัดความต้านทานขดลวดมอเตอร์พัดลมแล้ว ไม่ ไม่ขึ้นนะฮะความต้านทานไม่ขึ้นนะฮะ กรณีที่เทอร์โมฟิวส์พัดลมขาดอย่างเดียวนะฮะ เราไม่จำเป็นถอดออกมาทั้งยวงแบบนี้ก็ได้นะฮะเราถอดเฉพาะชุดขดลวดออกมาแล้วมาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ก็ได้นะโดยที่ไอตัว body ต่างๆยังติดตั้งอยู่ที่ตัวหม้อเนี่ยนะฮะมันจะได้ไม่ยุ่งยากมากแต่นี้เนื่องจากเราถอดใบพัดเราถอดอะไรออกมาแล้วเราก็ถอดออกมาเปลี่ยนข้างนอกให้มันเกิดความสะดวกในการทำงานนะฮะ เอาละครับมาเช็คดูกันอีกทีนะฮะตรงนี้ลองตั้ง สองพัน โอห์มดูนะฮะ สองพัน โอห์มวัดไม่ขึ้นนะต้านทานจะสูงมากนะฮะพัดลมตัวนี้ต้องตั้งที่ สองร้อย เค นะฮะหรือตั้งที่ ยี่สิบ เมกะโอห์มก็ได้นะฮะสำหรับ มอเตอร์พัดลมตัวนี้นะฮะ ขดลวดจะมีความต้านทานสูงมากนะครับ เอาครับเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ผ้าโพลีเตอร์พันเป็นฉนวนแล้วก็อาบน้ำยาวานิชให้เรียบร้อยนะฮะ ครับเรียบร้อยแล้วเราก็มาติดตั้งนะฮะ ถ้าเทอร์โมฟิวส์พัดลมขาดอย่างเดียวเราถอดเฉพาะชุดไอตัวมัดข้าวต้มพูดง่ายๆนะชุดขดลวดออกมาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์อย่างเดียวก็ได้โดยไม่ต้องถอด ขันน็อตสามตัวนี้ออกมาก็ได้นะฮะแต่ที่นี้ที่เราถอดมาทั้งยวงเพราะไหนๆเราก็ถอดเปลี่ยนตรง เทอร์โมฟิวส์ตัวหม้อมาแล้วนะเราถอดออกมาทำข้างนอกเพื่อความสะดวกนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเราก็ต่อสายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เราก็มาประกอบตรงผนังหม้อเข้าไปนะฮะ ก็ ประกอบผนังหม้อเข้าไปนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเทอร์โมฟิวส์นะฮะเทอร์โมฟิวส์ตัวใหญ่ตรงนี้นะฮะที่ติดอยู่ที่ผนังหม้อนะฮะ ตรงนี้สายกาวนะฮะสีเหลืองเนี่ยสีออกเขียวๆเหลืองๆนี่คือสายกาวนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเสียให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบตัวผนังหม้อเข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มล็อกนะฮะจะมีสองตัวนะเราต้องวางไว้ในสปริงให้เรียบร้อย แล้วก็วางผนังหม้อนะฮะกดปุ่มล็อกให้เข้าไปอยู่ในรูนะฮะตัวนี้เป็นตัว ตัวล็อกนะฮะก็ใช้ระบบสปริงนะฮะดึงเข้าดึงออกตัวสปริงก็จะล็อกจะมี ปุ่มล็อกอยู่นะฮะ เอาละครับใส่ใบพัดลมเข้าไป ก็ขันน็อตนะฮะตรงนี้เป็นพัดลมกระจายความร้อนนะฮะจะเห็นว่าใบพัดหันออกมาทางนี้ส่วนพัดลมที่อยู่ด้านในใบพัดจะหันออกไปอีกด้านนะฮะตรงตรงนั้นเป็นระบายความร้อนตรงนี้จะกระจายความร้อนให้กับตัวหม้อนะฮะเอาละครับแล้วก็ใส่ฮีเตอร์นะฮะ เห็นไหมฮะขั้นตอนนะฮะมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้นะฮะ แต่ก็เราควรจะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ดีกว่าต่อตรงนะฮะ การต่อตรงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดปัญหาขึ้นอีกครั้งเนี่ยหม้ออาจจะไหม้ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวจับความร้อนของเทอร์โมสตัตนะฮะตัวนี้เราก็ต้อง มาใส่ไว้ที่ตัวผนังหม้อเช่นกันนะฮะตัวนี้เป็นตัวจับความร้อนก็แบบเดียวกับของตู้เย็นเลยนะแต่ตู้ตู้เย็นเนี่ยจะจับความเย็นนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวจับความร้อนให้กับเทอร์โมสตัตนะฮะก็จะมีท่อต่อไปที่ยังตัวเทอร์โมสตัตที่อยู่ด้านหน้าหม้อนั่นเองนะฮะ เอาละครับเราก็ประกอบเข้าไปนะฮะเอาละเรียบร้อยแล้วก็มาทดลองกันเลยนะครับ อ่าก็อย่าลืมใส่ตัวหม้อนะฮะเพราะว่า safety switch มันจะได้ทำงานนะฮะตั้งไปที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาหมุนนาฬิกาเอาละครับไฟแสดงฐานะติดแล้วได้ยินเสียงพัดลมแล้วครับพี่น้องพัดลมก็ทำงานแล้วพัดลมนี้บอกแล้วเป็นทั้งระบายความร้อนและกระจายความร้อนนะฮะก็ทำงานครบแล้วนะฮะระบบโอเคเดี๋ยวดูนะฮะว่าเทอร์โมสตัตมันทำงานหรือไม่นะฮะ รอดูตรงไฟแสดงฐานะนะฮะ ตรงนี้ก็เริ่มพอหม้อเริ่มทำงานเนี่ยประมาณสามนาทีก็จะตัดนะฮะเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะตัดต่อตัดต่อทุกๆหนึ่งนาทีนะฮะ อ้าวต่อแล้วนะฮะอย่างนี้ก็คือเทอร์โมสตัตไม่เสียนะฮะทำงานได้นะครับก็โอเคนะฮะระบบหม้อก็กลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ